ดีไซน์เชียงใหม่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาอยู่กันที่ตำบลหนองหานค่ะอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับบ้าน2ชั้นนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ จอดรถได้เต็มพื้นที่เนี่ยประมาณ3คันนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ใกล้กับสถานีตำรวจนะคะ แล้วก็แหล่งความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเทสโก้โลตัสหรือว่าตลาดสดนะคะ จับจ่ายใช้สอยนะคะ สะดวกสบายที่สุดเลยนะคะ ด้านในเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงแต่ละห้องนอนเป็นยังไงนะคะ ห้องโถงที่ว่าใหญ่ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันตามเข้ามาเลยค่ะ มาเจอกันก่อนนะคะ กับประตูด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เป็นกระจกนะคะ แล้วก็เป็นคิ้วไม้แบบนี้เลยค่ะ ให้ความตัดนะคะกับสีบ้านมากๆ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตรงที่เราเห็นเนี่ยด้านในเขาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาชมทางด้านที่จอดรถนะคะ ตรงนี้ จะเป็นที่จอดรถในร่มค่ะ สามารถจอดรถได้1คันนะคะ แล้วก็มีประตูเข้าบ้าน เข้ามาดูโถงด้านในกันนะคะ โถงด้านในเป็นโถงกว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ มีจุดสวิตช์ปลั๊กไฟให้ทั่วห้อง นะคะ ไม่ว่าเราจะชาร์จอุปกรณ์หรือว่าจะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้เลยง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะ สังเกตบริเวณรอบห้องนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีกระจกให้เยอะมากๆค่ะทำให้อากาศนะคะค่อนข้างที่จะถ่ายเทได้สะดวกเลย ตรงนี้เขาก็ทำเป็นกระจกให้สามารถเปิดได้นะคะ มีทั้งหมด4ช่องแบบนี้เลย เปิดได้ทุกช่องนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวโถงทางเชื่อมนะคะ ที่จะมีบันไดห้องใต้บันไดแล้วก็ประตูเปิดออกไปหลังบ้านนะคะ มีสเต็ปขั้นเดินให้ด้วยแบบนี้ นะคะ ถัดมาเป็นครัวค่ะคุณผู้ชมเขาทำครัวได้น่ารักมินิมอลมากๆเลยนะคะ ตรงกับธีมบ้านเขาสุดๆเลย หน้าต่างตรงนี้เขาก็ดีไซน์ออกมาให้เปิดได้เหมือนกันนะคะ เวลาทำกับข้าวเนี่ยกลิ่นก็จะไม่คละคลุ้งเนาะมีประตูกั้นให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่ากลัวกลิ่นที่จะเข้าไปปนกับโซนรับแขกสามารถปิดประตูแล้วก็ทำกับข้าวได้นะคะ และอย่างที่บอกไปต้นคลิปค่ะคุณผู้ชมว่าหลังนี้นะคะเขาให้ห้องโถงใหญ่ๆมา2ห้องแบบนี้เลยค่ะโถงนี้ก็เชื่อมกับประตูหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ แล้วที่พิเศษคือเขามีห้องน้ำมาให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำก็รองรับการอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ เพราะเขาทำโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ แขกไปใครมาอาบน้ำได้นะคะ สะดวกสบายที่สุดเลย สุขภัณฑ์ก็มีให้ครบครันเลยนะคะ พามาดูค่ะ ตรงนี้เป็นประตูนะคะ เหมือนกับประตูทางเข้าหน้าบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถเปิดปิดได้ นะคะ แบบนี้เลยเก๋ๆค่ะ เข้ามาก็ออกจากทางด้านนี้ได้ เข้าทางฝั่งโน้นนะคะ หรือจะเข้าทางฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกสบายที่คุณผู้ชมกำลังจะใช้งานอยู่เลยนะคะ สังเกตในห้องนี้ก็มีหน้าต่างค่ะ เยอะ พอสมควรเหมือนกันนะคะ เอาไว้สำหรับระบายอากาศเนาะ แล้วก็ทางนี้ก็เชื่อมกับข้างบ้านอีกฝั่งนึงด้วยนะคะ เอาไว้ทำกิจกรรมได้เลยนะคะ รอบบ้าน เดี๋ยวน้องดิวนะคะพาไปดูรอบบ้านด้านหลังกันนะคะคุณผู้ชมว่าด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ด้านหลังเนี่ยสามารถออกจากประตูห้องโถงเมื่อกี้นะคะ ก็คือตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังบ้านเขามีการทำแบบนี้ค่ะ เป็น pop-up สีดำๆขึ้นมานะคะ สามารถเอาไว้ทำไม่ว่าจะเป็นการนำเก้าอี้มาวาง สามารถจิบชาแบบ afternoon tea ได้นะคะ สังเกตด้านหลังบ้านเขาเนี่ยจะร่มรื่นมากๆค่ะคุณผู้ชม มีต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่ ให้ความเย็นสบายนะคะ มีหญ้าบริเวณข้างบ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทีเดียวนะคะ มีสวนหย่อมเล็กๆตรงหน้าต่างที่เราเปิดเมื่อสักครู่ด้วย นะคะ ข้างบ้านของเขาเนี่ยก็จะวนได้นะคะ วนได้ เกือบจะทั้งหลังนะคะ แต่ก็ ไม่หมดค่ะ เพราะว่าติดห้องโถงใหญ่ที่เราไปเมื่อสักครู่เพียงนิดนึง นะคะ แล้วนี่ค่ะปั๊มน้ำแทงน้ำเขาก็แถมมาในราคาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันบ้างนะคะ ดูชั้น1ไปแล้วจุใจนะคะสำหรับห้องโถงใหญ่2ห้องแล้วก็ครัวที่อยู่กลางบ้าน เดี๋ยวชั้นบนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ห้องนอนจะเป็นยังไงนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ บันไดที่ออกแบบมาให้นะคะ ก็จะเป็นบันไดไม้ค่ะ แล้วก็มีใส่คิ้วบัวมาให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ตรงมือจับบันไดเนี่ยก็ทำสีให้เข้ากับตัวบันไดบ้านเรียบร้อยนะคะ สีโทนมินิมอลไม่ตกธีมเลยนะคะ เอาละค่ะ เดินขึ้นมานะคะ นี่คือห้องแรกที่เราเจอค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้เป็นห้องน้ำกลางนะคะ ที่อยู่ติดกับห้องนอนเล็ก2ห้องนะคะ เขาแยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้ให้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ แถมมาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกฝักบัวนะคะ สามารถใช้นะคะ ทั้งอาบน้ำแล้วก็ใช้สุขภัณฑ์ทั่วไปในบ้านได้เลยนะคะ เป็นห้องที่เดินขึ้นมาแล้วเจอห้องแรกนะคะ เชิญชมห้องนอน master นะคะ แอบกระซิบว่าห้องนอน master ของเรานะคะ เห็นวิวดอยด้วยนะคะ แล้วเป็นห้องนอนที่กว้างมากๆเลยค่ะ ใส่เตียง6ฟุตหรือว่าเตียง king size เข้าไปแล้วเนี่ย เหลือพื้นที่กว้างขวางภายในห้องนะคะ แล้วนี่เลยค่ะจุดไฮไลท์ที่บอกไปก็คือเห็นวิวดอยนะคะ เขาทำกระจกมาให้แบบนี้นะคะ เป็นบานเลื่อนค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะคะ เดินลงมามีดาดฟ้าเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถนำเก้าอี้หรือว่าอะไรก็ได้มาวางนะคะ จิบชายามเช้าเนี่ย ฟินสุดๆไปเลย นะคะ แล้วด้านนู้นนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือวิวดอยสุเทพนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศก็จะดีนะคะ แล้ววิวดอยก็จะสวยมากๆเลย นะคะ ระเบียงตรงนี้เนี่ยเชื่อมนะคะ มาถึงโซนหน้าบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม เชื่อมมาถึงโซนหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ เห็น ได้ไกลนะคะ เป็นระยะที่ โอเคมากๆเลย เรากลับเข้ามานะคะ ในห้องนอน master ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ในห้องนอน master เนี่ย ก็ถูกออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ มีทั้งโซนเปียกอาบน้ำนะคะ แล้วก็โซนแห้งให้มาทางชักโครกที่ ตัวใหญ่พอสมควรนะคะ โซนเปียกก็มีการก่อผนังนะคะ เพื่อแยกโซนชัดเจนเรียบร้อยมากๆนะคะ แล้วก็แถมมาให้แล้วนะคะกับ ฝักบัวค่ะ ถือว่าครบเลยนะคะ ในห้องน้ำทั่วไปที่ต้องมีเนาะ และเป็นห้องนอนใหญ่ที่ใหญ่มากๆแล้ววิวสวยนะคะคุณผู้ชม เปิดระเบียงออกไปด้านข้างเนี่ย ยามเช้าเนี่ยเย็นนะคะ แดดร่มลมตกมากๆเลย เพราะบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ด้วยนะคะ ตอนเช้าก็จะสวยเลยนะคะ แล้วก็ลมโกรกด้วย ถัดไปนะคะ เข้ามาดูห้องนอนใหญ่กัน ห้องนอนใหญ่เรียบร้อยไปแล้ว เข้ามาดูห้องนอนเล็กกันค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนเล็กของเขาเนี่ยจะมี2ห้องติดกันนะคะ ห้องนี้เป็นห้องด้านหน้าค่ะ แต่ห้องที่เราจะพาไปชมก่อนเนี่ยจะเป็นห้องด้านในนะคะ ห้องนอนเล็กก็ขนาดมาตรฐานค่ะ มีหน้าต่าง2ฝั่งเลยนะคะ สามารถเปิดหน้าต่างได้ สามารถวางเตียง 4-5 ฟุตได้แล้วยังเหลือพื้นที่นะคะ มีจุดปลั๊กอินนะคะ รอบห้อง ใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ ส่วนห้องนอนเล็กห้องที่2นะคะ ตรงนี้เขามีดีไซน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดีไซน์ของเขาก็คือเป็นการตั้ง step ขึ้นมานะคะ สวยงามมากนะคะทำเป็นบล็อกเตียงเรียบร้อยนะคะ ห้องนี้สามารถตกแต่งเป็นแบบว่าเอาฟูกนะคะ หรือว่าที่นอนมาวางไว้เฉยๆนะคะ ก็เก๋ไม่แพ้กันเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นโซน walk-in closet ได้เล็กๆนะคะ ถือว่าน่ารักมินิมอลตรงกับธีมบ้านมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะมีกระจกใสให้นะคะ เชื่อมกับโซนหน้าบ้านแบบนี้นะคะ เห็นวิวสวยเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยไปแล้วสำหรับชั้น 2 นะคะ 1 ห้องนอน master ค่ะ แล้วก็ 2 ห้องนอนเล็กนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับจุดเด่นในบ้านนะคะที่พาไปชมในแต่ละมุมไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเอยห้องน้ำหรือว่าระเบียงต่างๆนะคะ แต่ยังเหลืออีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ ที่เรายังไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ประตูน้อยของเขานะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากออกจากประตูใหญ่หรือว่ารั้วหน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเปิดประตูน้อยออกไปแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วสีเขานะคะสวยมากๆ แบบนี้ค่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องออกจากประตูใหญ่ก็ได้นะคะ และเป็นยังไงคะสำหรับหลังนี้ค่ะ 3 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องน้ำกับ 2 ห้องโถงใหญ่ๆเลยนะคะ เต็มพื้นที่เลยจอดรถได้ถึง 3 คันนะคะ สูงสุดนะคะ ที่นี่นะคะที่ดินเนี่ย 54 ตารางวานะคะเขาราคาเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ 3.49 ล้านบาทนะคะ แต่พิเศษค่ะคุณผู้ชมถ้าจองนะคะก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ เขามีส่วนลดเงินสดให้คุณผู้ชมถึง 200,000 บาทนะคะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยราคาเหลืออยู่ที่ 3.29 ล้านบาทเท่านั้นนะคะสำหรับเส้นทางนะคะ การเดินทางนะคะ คุณผู้ชมตั้ง GPS เนาะไว้ที่ตลาดรวมโชคนะคะ ขับรถตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตามทางถนนทางไปหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ซอยเข้าของ กรีนวิว โฮม นะคะ จะอยู่ซอยสหกรณ์นิคมนะคะ พอเจอซอยสหกรณ์นิคมเนี่ย คุณผู้ชมก็ขับรถตามซอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราทางเข้าจะอยู่ซอยสหกรณ์นิคมซอย 12 นะคะ ตัวบ้านเนี่ยห่างจากถนนหลักเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ ผู้ชมเข้ามานะคะ ถึงตัวป้ายโครงการ กรีนวิว โฮม แล้วนะคะ ขับจากตัวป้ายโครงการเนี่ยมาถึงบ้านเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้นเลยค่ะ แล้วฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ Well design Chiangmai ค่ะ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ว่าเราจะไปบ้านไหนทรงอะไรนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ